อ่ะ
แล้วพี่ให้ผมกลับเหรอสองข้างเลยวะ
กดไลค์กดแชร์มาพี่ถ่ายนี้เองเธอถ่ายนั้นใช่ไหม
ใช่ครับนี่ต้องไปแนวนอนเท่านั้นนะพี่
ขึ้นยังยังมาขึ้นเนาะ
อืม
คนดูยังไม่มา
คนดูยังมาแต่
แต่แต่หน้าเพจยังมาขึ้นนะคะ
อ๋อ
ใจเย็นพี่ใจเย็นมันจะดีเลย์หน่อย
กดไลค์
อ๋อ
เอาแล้วพวกเราก็จะกดไม่ได้ไงเพราะว่า <laughs> มือถือ มือถือฉันอยู่ที่นี่หมดอ่ะ พี่คิดมือถือพี่คิดอยู่ไหนอะ พี่คิดมือถือพี่คิดอยู่ไหนคะ เอามากดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ไลน์บอกในเด็กๆพวกนั้นในไลน์กลุ่ม
หกคนแล้วหกคนแล้ว
มองความข้างดี
หกคนแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หากใครที่กำลังตามหาบ้านพร้อมอยู่ในเชียงใหม่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้กันนะคะ
อืม
หากใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็สามารถรับส่วนลดและสิทธิพิเศษกันจากไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ หากใครพร้อมแล้วค่ะ หากใครพร้อมแล้วอยากชมบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ฝากกดหนึ่งให้กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำกันเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้าน Smart Villa นะคะ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ แล้วก็ทางโครงการนะคะ เขาได้ทำการตกแต่งให้คุณแล้วทั้งหลัง แค่หิ้วกระเป๋ามาอย่างเดียวก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยทันทีนะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ บ้านที่นุ่นจะแนะนำให้คุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านที่เป็นแปลงมุม แล้วก็หันหน้าไปทางทิศเหนือที่มีเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ยังได้วิวที่อยู่ใกล้กับธรรมชาติแล้วก็ติดทุ่งนาด้วยนะคะ หากใครที่อยากชมโซนไหนของบ้านนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากสอบถามราคาบ้านหลังนี้ หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆค่ะ สามารถพูดคุยกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ลองหรือยังคะ
อืม
เดี๋ยวนุ่นขอเปิดคลิปกันเลยนะคะ ภายในโซนนี้ค่ะที่เป็นโซนห้องรับแขกของบ้าน Smart Villa แปลง ซี สี่สิบหก หลังนี้นะคะ ที่ทางโครงการเขาได้ทำการตกแต่งให้คุณแล้วทั้งหลังนะคะ แล้วภายในห้องนี้ค่ะ เขาได้ทำการตกแต่งให้แบบมีความหรูมาก แล้วก็พร้อมอยู่กันแบบครบครันกันเลยค่ะ แล้วในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เขาได้ทำการตกแต่งไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไซส์ใหญ่มาก เป็นเฟอร์นิเจอร์หนังแท้ไซส์ตัว L นะคะ ที่มีมูลค่าถึง สี่ถึงห้าหมื่น บาทกันเลยค่ะ แล้วยังมีโต๊ะนะคะที่เป็นโต๊ะไม้จริงๆ โต๊ะกลางแบบนี้กันเลย ที่เน้นถึงความเป็นธรรมชาตินะคะ แค่โต๊ะไม้นี้อย่างเดียวก็แบบช่างหรูแล้วก็ดูแพงไปเลยค่ะ แล้วในส่วนของอ่าตู้ built-in นะคะของบ้านหลังนี้ค่ะ ที่เขาเน้นเลยนะคะก็คือจะเป็นของ Concept Furniture ค่ะ เป็นโต๊ะ built-in ขนาดใหญ่ที่สามารถวางทีวีไซส์ใหญ่ๆตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าวางชุด home theater ได้เลยค่ะ แล้วยังมีจุดบริการปลั๊กไฟให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ built-in ชุดนี้นะคะ ยังมีตู้ลอยที่เป็นชั้นลอยแบบนี้ค่ะ สามารถให้ จัดเก็บของภายในบ้านนะคะ ได้แบบเป็นระบบระเบียบกันเลยค่ะ จะมีอยู่สี่ช่องด้วยกันนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย อ่าลองดูภายในตู้กันเลยค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นช่องโล่งใหญ่ๆ แล้วก็แบ่งเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ ถ้าหากเวลาเราจะเก็บของชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ ก็สามารถเอาไม้ตรงนี้ออกได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลย แค่เฟอร์นิเจอร์ในห้องรับแขกก็หรูหรากันแล้วใช่ไหมคะ แล้วด้านล่างค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่สำหรับวางทีวีตรงนี้นะคะ ยังมีลิ้นชักสำหรับจัดเก็บของให้ด้วยค่ะสองช่องแบบนี้เลย แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะของ Concept Furniture แน่นอนเลยว่าดีไซน์มีความเป็น modern แล้วก็ ทันสมัยมากๆเลยด้วยค่ะ แล้วภายในโซนนี้นะคะ นอกจากว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ได้ทำการตกแต่งไว้ให้แล้วของตกแต่งต่างๆทุกชิ้นนะคะ ทางโครงการเขายังมอบให้กับลูกค้าไปเลยทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะถัดมาค่ะจะเป็นในห้องของอ่าเป็นในส่วนของห้องรับประทานอาหารนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เขาได้ทำการตกแต่งไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วทั้งหมดค่ะ แล้วในโต๊ะทานอาหารตรงนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะลายหินอ่อน ไซส์ใหญ่มาก สวยมากหรูมากค่ะ มาพร้อมกับเก้าอี้ตรงนี้หกที่นั่งนะคะ แต่ว่าโต๊ะไซส์ขนาดนี้ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะหาเก้าอี้เสริมนะคะ ได้ถึงแปดที่นั่งกันเลยทีเดียว แล้วภายในโต๊ะอาหารนะคะ นอกจากว่าของตกแต่งแก้วน้ำจานชามต่างๆ เขายังได้ใส่ใจรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่นำมาจัดวางไว้อย่างเดียวนะคะ เขาแถมให้กับลูกค้าไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วภายในบ้านหลังนี้นะคะ ลองสังเกตรอบด้านได้เลยนะคะ ว่าเขาจะทำการตกแต่งวอลเปเปอร์ให้แล้วทั้งหลังแล้วก็วอลเปเปอร์นะคะ ยังช่วยให้บ้านมีความสวยงามหรูหราน่าอยู่สุดๆไปเลยค่ะ แล้วอย่างตัวผ้าม่านนะคะ ที่เขาได้ทำการเตรียมไว้ให้กับลูกค้านะจะมีทั้งผ้าม่านทึบแสงแล้วก็ม่านโปร่งแสงกันเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ จะบ่งบอกถึงแบบความเป็นผู้หญิงได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มีความเป็นเจ้าหญิงด้วยนะคะ แล้วอย่างภายในโซนนี้ค่ะ ทั้งโซน ห้องรับแขกแล้วก็โซนของห้องอาหารนะคะ ที่เขาได้ติดตั้งแอร์ไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ขนาด หมื่นสองพัน บี ที ยู ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยเขายังใส่ใจถึงรายละเอียด แล้วก็เห็นความสำคัญของลูกค้าเนาะ ก็แอร์ตัวนี้ค่ะ จะเป็นแอร์ที่ฟอกอากาศแล้วก็กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีเลยทีเดียว แล้วยังเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ด้วยค่ะ ถ้าถัดจากห้องรับประทานอาหารนะคะ มาในโซนนี้ค่ะ จะเป็นโซนของห้องโถงกลางบ้านนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่นๆที่นุ่นเคยพาคุณผู้ชมไปชมกันใช่ไหมคะ อย่างบ้านบางหลังก็จะมีที่เป็นตัวเคาน์เตอร์ island หรือว่าห้องครัวสไตล์ฝรั่งนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะเน้นความโล่งแล้วก็สะดวกสบาย แต่ว่าทีเนี้ยเขายังมีโซฟาเซตใหญ่ๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ แล้วยังมีการตกแต่งต้นไม้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้ค่ะ หรือว่าอยากต่อเติมนะคะ มีไอเดียต่างๆ ก็สามารถทำโซนนี้เป็นโซนนั่งริ้งหรือว่าให้น้องๆหนูๆทำงาน หรือว่าสำหรับแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ สามารถทำโซนนี้เป็นสตูดิโอได้เลยค่ะ แล้วก็ เพราะว่าโซนนี้นะคะจะมีขนาดกว้างขวางกว้างมากๆเลย สามารถทำเป็นสตูดิโอห้องใหญ่ๆได้เลยนะคะ โดยที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ย ไม่แคบ ไม่แคบแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วภายในโซนนี้ค่ะ เขาได้ทำเป็นผนังทึบทั้งทั้งโซนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีจุดบริการปลั๊กไฟที่เตรียมไว้ให้ลูกค้าเพื่อใช้งานด้านนี้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ภายในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวเขาได้ทำการตกแต่งแล้วก็มี option ต่างๆให้กับลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วก็ครบถ้วนกันเลยทีเดียวค่ะ ลองสังเกตได้เลยนะคะ ภายในห้องครัวค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นกระเบื้องที่เป็นลายที่เป็นกระเบื้องลายอิฐแบบนี้นะคะ เป็นโทนสีเทาค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับภายในห้องครัวของคุณนะคะ แล้วยังให้ทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วภายในห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เขาได้ทำการติดตั้งฮูดนะคะ เป็นเครื่องดูดควันไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าสามารถพร้อมอยู่แล้วก็ทำครัว cooking ได้แบบสะดวกสบายกันเลยค่ะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีเตาแก๊สนะคะ ที่เขาได้เตรียมไว้ให้คือของทุกชิ้นตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับแบบนี้ไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วด้านนี้นะคะ ตู้เย็นใหญ่ๆตรงนี้เลย เขาไม่ได้เอามาตั้งโชว์ไว้ให้อย่างเดียวนะคะ เขาแถมให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ ตู้เย็นด้านนี้นะคะจะเป็นของ แอล จี รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ สิบสี่ คิวนะคะ รวมทั้งด้านในนี่จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าแถมให้กับลูกค้าเป็นของขวัญบ้านใหม่ให้กับบ้านหลังนี้เลยค่ะ แล้วภายในโซนชั้นล่างของบ้านหลังนี้นะคะ แค่นี้ยังไม่พอค่ะ เขายังมีห้องนอนล่างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วบ้านหลังนี้ค่ะ ห้องนอนล่างที่เขาได้เตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีครบทั้งเตียง แล้วก็ชุดเครื่องนอนต่างๆ เป็นผ้าม่าน แล้วก็มีการติดตั้งวอลเปเปอร์นะคะ ที่เล่นลวดลายเพื่อให้ตัวห้องดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเน้นเป็นในส่วนของวอลเปเปอร์โทนสีขาว ด้านนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์สีขาวลายอิฐ แล้วก็ตัดกับวอลเปเปอร์สีพื้นด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วภายในห้องค่ะ ตัวห้องไม่ได้ดูอึดอัดแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีหน้าต่างให้กับลูกค้ารอบทิศทางกันเลยค่ะ สามารถรับแสงแล้วก็เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เขาเน้นในเรื่องของการประหยัดไฟด้วยนะคะ แล้วภายในห้องนี้ค่ะ เขายังได้ติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว เก้าพัน บี ที ยู ค่ะ แล้วแอร์ตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยเน้นในเรื่องของการประหยัดไฟ แล้วก็มีระบบฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลยเรียกว่าพร้อมอยู่กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังไม่พอค่ะ นอกจากเตียงแล้วก็ชุดเครื่องนอนตรงนี้นะคะ เขายังมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นแบบตู้เสื้อผ้าให้กับลูกค้าแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ทั้งตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตรงโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ ก็จะเป็นของคอนเซปต์ค่ะ เป็นของคอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์กันเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ ทั้งยังสามารถใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ แล้วก็ยังสามารถวางทีวีได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีจุดบริการปลั๊กไฟให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ของตกแต่งทุกอย่างนะคะ รวมทั้งกรอบรูปต่างๆ แล้วก็ แจกันดอกไม้แบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ของแบบนี้ไปทุกชิ้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าใส่ใจรายละเอียดให้กับลูกค้ากันแบบสุดๆไปเลยค่ะ แล้วชั้นล่างของเรานะคะ ชั้นล่างของบ้านหลังนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำรวมนะคะ ห้องน้ำรวมที่มีขนาดกว้างขวาง ไม่แคบจนเกินไป สามารถทำธุระส่วนตัวได้แบบสะดวกสบายกันเลยค่ะ แล้วก็ภายในห้องน้ำนะคะ เขายังมี ฝักบัวเตรียมไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถอาบน้ำแล้วก็ทำธุระส่วนตัวได้แบบสะดวกสบายกันเลยค่ะ แล้วภายในห้องน้ำด้านล่างตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเปิดไฟเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคะ เขาก็จะมีพัดลมสำหรับดูดอากาศไม่ให้ห้องน้ำอับชื้นด้วยค่ะ แล้วภายในห้องน้ำที่สังเกตได้เลยนะคะ คือตรงกระเบื้องค่ะ เขาเลือกใช้เป็นกระเบื้องสีขาว ตัดกับกระเบื้องลายโมเสกแบบนี้นะคะ ก็ให้ห้องน้ำของคุณค่ะดูสะอาดแล้วก็มีความทันสมัยด้วยนะคะ อ่าที่สำคัญเลยระบบของโถสุขภัณฑ์ที่เป็นชักโครกนะคะ จะเป็นของ American Standard ค่ะ ที่เขาเน้นในเรื่องของแบบนี้เลยจะเป็นระบบ soft close นะคะ ซึ่งช่วยลดแรงกระแทก แล้วก็ทำให้ตัวฝาชักโครกตัวนี้ไม่พังง่ายด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยนะคะ บนชั้นสองของเราค่ะ ตลอดทางเดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงบันไดค่ะ สังเกตได้เลยว่าเขาได้ใส่ใจรายละเอียดให้กับลูกค้ามากๆเลย จะมีราวบันไดสแตนเลสสวยหรูแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วด้านนี้ค่ะ ก็ยังมีกระจกที่รับแสงจากภายนอกเพื่อช่วยในการประหยัดไฟได้ด้วยนะคะ แล้วยังไม่พอมีการแต่งผ้าม่านแบบนี้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยด้วยค่ะ ถัดมาด้านบนนะคะ ด้านนี้ก็ยังมีราวสแตนเลสทอดยาว การขึ้นมาถึงชั้นสองกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยกันเลย หรือว่าบ้านที่มีผู้สูงอายุก็สามารถเพื่อช่วย save แล้วก็ป้องกันอันตรายจากราวบันไดตรงนี้ขึ้นมาบนชั้นสองได้แบบสบายกันเลยค่ะ